โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมนะครับ NaguNo นะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกม One Piece Bounty Rush เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นตัวของ X Drake Level ร้อยนะครับ คือผมเคยพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่ผมเล่น X Drake ครั้งที่สองได้แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออผมพูดไว้ตั้งแต่คลิป X Drake ก่อนนั้นนี้นะครับ ตอนที่ผมเล่นตอนเออเลเวลแปดสิบแปดหรือว่าแปดสิบเก้านั่นเองนะ ผมบอกว่าถ้ามันเวลร้อยเนี่ยก็จะนำมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าอยากรู้ว่าตอนเวลร้อยเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ จากตอนเวลเอ่อแปดสิบเก้านะครับ หรือตอนที่เวลเก้าสิบกว่าๆนั่นเองนะ คือ X Drake เนี่ยถ้าเกิดนับรวมๆแล้วเนี่ยผมก็จะเล่นมาแล้วสองครั้งนะครับ ครั้งแรกคือ ตอนที่ตวนมาครั้งแรกนะครับ ตอนที่ผมเล่นในโหมดแปดสิบนะครับ อันนั้นก็เป็นคลิปเก่าคลิปนานเลยนะครับ แล้วก็คลิปที่สองก็เป็นตอนที่เล่นใน rank SS นะครับ ตอนเลเวลแปดสิบแปดมั้ง อันนี้หรือเปล่าวะที่ผมไม่มั่นใจว่ะ ก็ประมาณแปดสิบแปดหรือแปดสิบเก้าแหละ หรือง่ายๆคือเก้าสิบเนาะ แต่ตอนเนี้ยมันเวลร้อยแล้วครับทุกคน ใช่ เดี๋ยวผมพาไปดู เอ่อ status ของตัวละครมันเลยดีกว่า อืม เป็นไง หล่อเท่ เออก็ไม่รู้นะครับ ก็ อ่ะ อ่ะ โอเคนะครับ เออก่อนที่จะไปดู trait หรือ skill ตัวละครนะครับ คือผมได้ทำการเปลี่ยนมาใช้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมแล้ว เออ ตัวหนังสืออะไรพวกนี้นะ แต่ผมก็ได้ ผมก็ไม่ได้บอกว่าภาษาไทยอะไรมันไม่ดีนะครับ ผม ผมรู้สึกว่ามันก็ดีนะที่เขาทำใส่ใจคนไทยอ่ะ แต่เขาแบบก็เหมือนให้ Google แปลนะ เหมือนที่ผมเคยแปลแหละ แต่ถ้าเกิดผมเวลาผมแปลเนี่ยผมก็ใช้ Google แปลว่า แต่ผมก็นำมาเรียบเรียงใหม่ให้มันเข้าใจนะครับ เออ ไม่ใช่ว่าผมก๊อปอันนี้มาเลย เออ Google มาเลยนะ โอเคนะครับ ก็สถานะตอนนี้อยู่ที่เลเวลร้อยนะครับ เอช พี ก็เกือบ เก้าพัน นะครับ แปดพันหกร้อย เนาะ แล้วก็หรือเอ่อแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ สองพันหนึ่ง เดฟอยู่ที่ สองพัน นะครับ สองพัน ต้นๆนะ แล้วก็คีก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ เหรียญที่ผมใช้ก็เป็นเซต ซี พี ไนน์ นะครับ เซตที่นานมาแล้วเนาะ สำหรับใครที่ไม่มีเซต ซี พี ไนน์ หรือเหรียญอีเวนต์ดีๆเนี่ยผมก็แนะนำนะ ก็สามลูฟี่เนี่ยง่ายๆเลยนะ ลูฟี่ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ผม แต่แต่สิ่งที่ผม เออ แต่ที่ผมใช้บ่อยก็คือเบลแมน แล้วก็สเน็กแมน แล้วก็สองปีก็ได้นะ หรือว่าไม่ก็ลูฟี่วิ่งเขียวก็ได้นะ ตัวแจกฟรีอ่ะ เออ ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ วูดก็ยี่สิบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ skill แรกนะครับ skill อันโลซอรัสนะครับ เอ้ย อันแรกเนี่ย คือเขาจะโจมตีอยู่ที่หกร้อยสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็จะไม่สนพลังป้องกันนะครับ คือแบบไม่สนเกราะของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง วิ่งชนได้แบบ แรงมากนะ แล้วก็ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นไปด้วยนะครับ แล้วก็ cooldown skill อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีก skill หนึ่งกันเลย skill ที่สองนะครับ เป็น skill Cross Cut นะครับ หรือไอ้ท่ากระบาดนั่นแหละ หรือตัว X นั่นแหละนะ เรียกยังไงก็ได้ แล้วแต่เลย โอเคฮะ อันนี้ก็จะตีออกไปครั้งเดียวนะครับ ก็จะ fix damage อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ cooldown skill ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ยี่สิบห้า วินาทีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู trait ตัวละครกันต่อเลย อันนี้คือ trait อ่าอันนี้นะครับ เอ่อ เมื่อเราเนี่ยใช้ skill อัลโลซลัสเนี่ย มันจะเพิ่มพลังป้องกันเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่สามารถซ้อนทับได้เนาะ เป็น หก วินาทีนั่นเองนะครับ โอเค และนี้ เอ่อ ถ้าเกิดความแข็งแกร่งเรามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะไม่ล้มลงนะครับ ก็ดูง่ายๆเหมือนพวกคาตาคุริเนาะ แต่ว่าอันนี้มันกรณีพิเศษนะ คือเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เกิดต่ำกว่านั้นอ่ะ ก็ล้มนะครับ โอเค เรามาดู trait ที่หนึ่งกันนะครับ เออ ถ้าเกิดเราเออโจมตีศัตรูเนี่ย ในธงเขาเนี่ย เราจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ๋อ เป็นไงล่ะ โจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อันต่อมาของ trait ที่หนึ่งนะครับ เออ แล้วก็จะลดความเสียหายจากสายโล่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค แล้วก็ trait ที่สอง หลังจากที่ใช้ skill อัลโลซลัสเนี่ย ฆ่า เอ่อ ศัตรูอะไปหนึ่งตัวเนี่ย ก็จะลด cooldown skill เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อหนึ่งตัวเนาะ ถ้าเกิดเราฆ่าสองตัวเนี่ย คือ skill ไดโนเสาร์ของเราเนี่ย มันจะรีทันทีนะครับ แต่เงื่อนไขคือเราต้องใช้ skill อัลโลซลัสฆ่าเท่านั้นนะ ถึงจะรีนะครับ โอเคนะ แล้วก็ trait ที่สองอันต่อมานะครับ ถ้าเกิดความแข็งแกร่งเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะทิ้งเลือดไว้ให้ หนึ่ง เอช พี นะครับผม ถึงแม้ว่าศัตรูเนี่ยจะสาดมาแรงเท่าไหร่แต่เกิดเราอะเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยังไงมันก็จะทิ้งไว้ให้ เอ่อ หนึ่ง เอช พี นะครับผม แต่ว่าถ้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะไม่มีผลนะครับ แล้วก็แบบว่าติดพวกสถานะเพลิงอะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ มันก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกันนะ อย่างเช่นพวกโดนไฟซาโบมาเงี้ย เลือดเหลือหนึ่ง เอช พี ยังไงมันก็โดนเผาไหม้ตายอยู่ดี ถ้าเกิดเราเก็บเลือดไม่ทันนะ โอเค แล้วก็ boost ทีมเนี่ยน่าจะรู้สึกว่าน่าจะเพิ่มเออ crit damage ป่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นใน rank กันเลยดีกว่าเนาะ คือตอนแรกเนี่ยผมได้อัดไปแล้วหลายรอบหนึ่งคืออัดในโหมด Challenge Battle นะครับ โหมดเออที่มันให้สู้กันอย่างเดียวอ่ะ คือผมอัดไปหลายตาแล้วแต่ว่ามันเจอ auto click บ่อยไง คือผมรู้สึกว่าดูแล้วมันน่าจะไม่มันอ่ะ แล้วรู้สึกว่าดูแล้วจะหงุดหงิดตาด้วยนะ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ โอเค งั้นเราลุยกันเลยดีกว่า ไป จับคู่ตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นด่านเอ่อ เวลาทีเอนะครับ เหมือนตอนนั้นเลยนะที่เรารีวิว X D X นะครับ อันนี้ก็อยู่แรง SS เหมือนกันเนาะทุกคน โอเคจริงๆผมอยากเล่น Snake Man ให้มากเลยนะครับ แต่ว่าเรามารีวิว X D X นะ เออ แล้วก็ Snake Man เนี่ยผมก็ยังไม่ได้รีวิวจริงจังเลยนะครับผม เดี๋ยวรออีกหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง Snake Man นะครับ เพราะว่า Snake Man เนี่ยเป็นคลิปแรกที่ผมพูดนะครับในคลิปเนาะ แต่ตอนนั้นคนก็ไม่ค่อยดู เพราะว่าช่วงนั้นผมยังไม่เกิดนะครับ โอเค ตอนแรกตอนที่เอ่อตัว X D X มาใหม่เนี่ยผมยังไม่ค่อยสนใจตัวของมันนะครับ ผมไปสนใจเอ่อกัปตันคิดมากกว่านะ แต่พอได้ลองเล่น X D X แล้วรู้สึกว่ามีความรู้สึกชอบนะครับ ยังไงก็ไปไม่ทันนะครับ เนี่ยจริงๆอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ เขา เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันมาเล็งแต่เราอ่ะ กระตาคุริก็อยู่นู่นอ่ะ ถ้าช่วยรอตีมันก็จบแล้ว ตอนนี้เราถูกลบ damage นะครับ โอเค เอออดีตหลบเหรอ เมื่อกี้มึงฆ่า เมื่อกี้มึงต่อยตู โอเค เห็นปะ cooldown skill ไดโนเสาร์ของเราเนี่ยก็จะลดเร็วขึ้นเนาะ เห็นไหม เฮ้ย ไอ้มันโก้ โอ้ไม่โดน โดนด้วย โอเค เดี๋ยวดึงให้ โอเค มันบินไปไหนก็ไม่รู้มัน โอเค เราดึงได้ อ่า skill ไดโนเสาร์เรามาแล้ว แต่ว่า skill ไดโนเสาร์เนี่ยใช้ได้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะ dodge ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็จะถูกขัดง่ายด้วย โอเค เลลี่เขาใช้ skill ไปหมดแล้ว อ่ะกราฟ แต่ผมไม่เดือดร้อนนะ เกิดเขากราฟสามดาวมาเล่นเนี่ย เราต้อง <laughs> เราต้องสู้ให้ได้ครับ โอเค เขา dodge มาหาเราแน่ๆ เอาไม่อะ คือเราต้องเฝ้านะครับ เอออ่า เขา dodge ไปแล้ว เรียบร้อย dodge ไม่สำเร็จนะครับ ถ้า dodge ไม่สำเร็จก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ อ่า โดนซีซีโร่ต่อ หูย เกือบตายนะ เมื่อกี้เลือดเต็มเลยนะ อุ้ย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  เขาเก็บเลือดปะฮึบ พอคัส อ้าว เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย บูทมาพอดี โอ้เอบเอบตาย ตาย ตาย นักสนักแมน ตาย ไม่ได้โยนนะทุกคน ไม่ได้โยน ผมแค่พูดเฉยๆ แต่ไม่ให้ดึงนะ ต้องรอเพื่อนมาก่อนนะ เอาเพื่อนไม่มาด้วย อ๋อ เพื่อนอยู่นี่ โอเค เพื่อนมาก่อนนะดีละ เมื่อกี้นี้เราตายไม่ ตายไปไม่ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนยืนให้อยู่นะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปแก้เกมให้เพื่อนละ และตอนนี้เน็ตผมเน็ตสีแดงนะครับ เน็ตมันแจ้งเตือนแล้ว connection unstable นะครับ โอ้ fix damage อ้าว อ่า เห็นเขาหลบไปแล้วนะ อะไรวะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า โอ้โห เน็ตแม่ง ขอโทษนะทุกคน เน็ต ก็เน็ต เน็ต เอาเอา อ้าว <laughs> อยู่ๆมันก็ตายอ่ะ เน็ตผมมันเป็นอะไรวะ อันนี้ผมไม่ได้โปรอะไรนะที่มันตายเองอ่ะ เน็ตผมนะตะกี้นะ โอเคเดี๋ยวไปเกมนึงครับ และดีนะที่ชนะ คาตาคุริยืนสองตัวเลยวะโอ้ยที่โหลเลยอะเน็ตแม่งโอ้โหอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวไปเกมนึงดีกว่าปะโอเคจับคู่ติดอาด่านมาติเอกอะ เมื่อกี้นี้เน็ตแม่งเน่าจัดเลยนะตะกี้นี้ทุกคน เดี๋ยวผมจะ เอาดีๆละเน็ตอะผมตอนนี้ผมกังวลเรื่องเน็ตอย่างเดียวแล้ว มันไม่ได้เป็นที่เน็ตผมนะเว้ยอันเนี้ยขออันเนี้ยเรื่องจริงนะ มันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ อ่าค่าพลังทีมอยู่ที่แสนแปด ก็อย่างที่เห็นครับตาตะกี้เนี่ย เอ็กเดก็ชนไปได้หลายตัวนะแต่เกิดเขา dodge พลาดอย่างนั้นอะเรียบร้อยเหมือนเดลี่ตะกี้เนี้ยที่เขาจะ dodge ใส่ผมใช่ปะก็โดนผมเหยียบตายไปอะ จริงๆอะซีพีโร่เกือบตายแล้ว อืม แต่พอเมื่อกี้เนี่ยผมมั่นใจนะเกิดสเน็กแมนไม่ยืนตรงนั้นน่ะไอเสือนั่นตายแน่ๆเพราะบูทผมก็ขึ้นพอดีด้วย ตอนนี้ต้องให้คาตาคุริดึงนะครับ ตอนนี้เราผมเป็นคนที่แบบชอบเดินไปคู่กับสายวิ่งตรงกลางนะครับเผื่อจะช่วยอะไรเขาได้มั่ง เฮ้ยมันดอทได้เหรอเฮ้ยมันจะเอาอะไรโอ้ โหย เฮ้ยแข็งนะเฮ้ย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 เกิน อะไรวะ อยู่ๆก็วาร์ปมา เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องเหยียบไอ้นี่หน่อยแล้วไอ้แฮนค็อกเนี่ยฮึบลุก นี่แหละเราต้องกัดจังหวะตอนที่แบบเกาะเขาจะหมดพอดีนะโอเคเราช่วยไอ้หนวดดำได้ไว้ทันเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวครับครูดึงตรงนี้ โอ้ย โอ้ตายเลยเพื่อน โอ้โหสเน็กเฮ้ยไม่ใช่สเน็กแมนดิเอ้าเพื่อน อ้าวดอนละ เนี่ยเรารอให้เขาลอสก่อนก็ได้นะแล้วค่อยใช้ skill อะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนมาเก็บเลือดดิเพื่อน โอเคกูวิ่งก็ได้วะเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ลืมล็อกเป้าเออเล่นเอ็กเด็กอะควรจะล็อกเป้านะทุกคนเดี๋ยวมันวิ่งมั่วเดี๋ยวก่อนผมขอไปเก็บเลือดแล้วก่อนแล้วกันนะถ้าเพื่อนไม่เก็บ แป๊บนึงเพื่อน มันดอนละมันดอนละ โดนโดนหัวดำอยู่ไหมไม่น่าจะโดนอะเรียบร้อยแล้วโดนลุม กูโดนลุมเอ้าร้อนตัวอีกเรา เอ้ย อืม ไม่ตายแต่ว่าธงอย่าเสีย เอาเอา เฮ้ยอ่ะไนท์แมร์อ่ะอ่ะไนท์แมร์อยู่ๆก็ดอทมาหาอ่ะ โอ้ยเป็นไงครับทุกคนเก็บสองตัวรวดเลยก็ skill ไดโนเสาร์ก็ cooldown นะครับเพื่อนหนึ่งธงทีเพื่อนหนึ่งธงที เดี๋ยวไปช่วยสเน็กแมนยืนก่อน เดินช้ามาก บูทมายังเดินช้าอีก เฮ้ยคอคัส โอ้โหแรงมาก คอคัสดิ เนี่ยเอ๊ะ ไปเลย อ่าดอทไปแล้วโอ้โหคาตาคุริเก็บไปก่อน ตอนนี้เราสกิลสาวเราต้องรอแล้ว ต้องเน้นยืนอย่าอย่าเพื่อนอย่า อ้าวเขาดอไปแล้วเนี่ยเราดูจังหวะเขาดอนะเอ้ย ไม่ตาย เราต้องยืนให้ให้ให้ เออ ยังไม่ตายแต่ว่ากระเด็น แต่ก็ชนะอยู่ โอเคแต่ก็ยังชนะอยู่นะทุกคน เนี่ยเราต้องยืนธงนะช่วงสามสิบวิสุดท้ายเนี่ยเราต้องยืนธงให้ได้นะ แบ่งแบ่งกันยืนอ่ะคนละธงในสามธงอ่ะ โอเคนะเราไลฟ์ให้ เอ็ม วี พี นะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ให้ เอ็ม วี พี นะมัวแต่ ตื่นเต้นกับเน็ตนะครับ โอเคนะตัวมันก็เนี่ยพอยืน เอส เอส ไหวนะครับทุกคนเมื่อกี้นี่ผมไม่ได้หยิบ Snake Man มาเลยนะหยิบแต่ X D มาเล่นเนี่ยห้าตัวเนี่ย X D เก็บหมดเลยนะ แต่ถึงแม้ผมจะไม่ได้ เอ็ม วี พี ก็เถอะนะเดี๋ยวไปเอาอีกสักตาแล้วกัน โหชนะเจ็ดตาติดแล้ว มีความหวั่น มีความหวั่นเกรงนิดนึงนะว่ามันจะแพ้ตาต่อไปโอเค ไปกันเลยเจ้ารู้จักไดโนฟอร์หรือเปล่า เฮ้ยเจอทาเจอสโมเกอร์ใหม่เลยวันอยู่ในร่างทาชิงิ ตอนนี้ผมกลัวแฮนค็อกตัวเดียวนะ อยู่ๆแม่งแข็งแบบแข็งได้แข็งดีจริงๆเลยแต่ตัวที่แก้ทางได้ก็มีนะครับเออพวกลูฟี่เนี่ยจำพวกลูฟี่เนี่ยสเน็กแมนก็ได้นะ แต่ว่าโบอามันจะตีใส่วิ่งแรงขึ้นด้วยไงประเด็นนะนะ ไม่ก็เอาลูฟี่ทาโร่มาก็ได้เดี๋ยวผมรอลูฟี่ทาโร่ผมเวลร้อยก่อนนะเดี๋ยวจะเอามารีวิวอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เวลเก้าสิบเอ็ดแล้วทุกคนรอหน่อยนะ เดี๋ยวกัปตันคิดเนี่ยผมว่าจะรีวิวตอนเลเวลร้อยเลยแปดสิบน่าจะไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะปั้นตัวเรื่อยๆนะเพราะว่า ผมได้ไอดีนี้มาเนี่ยผมปั้นมั่วหมดเลยนะเจออยากยัดตัวไหนก็คือยัดอะแต่ตอนนี้ผมเริ่มยัดเป็นตัวตัวแล้ว คือผมเป็นคนที่ชอบเล่นแบบ อยากเล่นตัวที่ชอบอะเออมันก็เลยยัดมั่ว ฝั่งมันกูจอเพราะว่าสเน็กแมนถึงธงแรก โอ้โห ไม่แต่ทำไมแฮนค็อกเดินเร็วๆ อ้าวขอบใจ ขอบใจสเน็กแมนบายบายจ้าชนกระเด็นหมด เฮ้ยหนวดดำ เฮ้ยโดนอะไรวะอ๋อหนวดดำมันดึงแต่ว่าดึงไม่สำเร็จ เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย อุ้ยเกือบ นี่แน่ เกือบครึ่งหลอดไปดิ แป๊บนึงนะรอไดโนเสาร์กัน ตอนนี้เราไปบวกไม่ได้วิ่งช้าโอเคมาละ ตอนนี้เลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะไม่ถูกทิ้งเลือดไปให้เหลือหนึ่งนะ ไปเลย โบงตายไปหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวไม่ไม่ไม่ใช่เซ็กแมนดิไอ้วะไอ้ตรงไอ้คิง เฮ้ยอยากคอคัส เฮ้ย เฮ้ยเพโลน่ายืนนิ่งทำไมหลุดเหรอ อ้าว นี่ไงเหยียบเหยียบ บูทขึ้นพอดีเพิ่มเกาะ เฮ้ยเลือดอยู่ตรงนี้ โอเคอร่อยเหาะ เฮ้ยเก็บอีกหนึ่งตัวไหมอ๋อโอเคเพโลน่าเก็บไปก่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนตรงนี้นะครับ เราไปให้สกัดตาคุริเก็บนะเพราะว่าเลือดเขาเหลือน้อยแล้วตะกี้เนี่ยดึงดึงเพื่อนดึงขึ้น เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเนี่ยถ้าเกิดหนวดดำมันมันจะดูด skill ใช้ skill ดูดใช่ป่ะใช้แนวเสาอัดไปเลย อ้าวดอทไปแล้วโอเคช่างมัน เราไม่เจ็บนะเพราะว่าตอนเราแปลงร่างเป็นแนวเสาเนี่ยมันจะเพิ่มเกราะให้เรานะตรงกลางกำลังจะแย่เดี๋ยวผมไปช่วยตรงกลางนะครับ ตรงกลางกำลังจะแย่เอ้าอะไรวะ อุ้ยอุ้ย perfect dodge ได้แบบไม่รู้ตัวเฮ้ยเฮ้ย เดินเดิน เดินเดินไม่ติดเดินไม่ค่อยติด โอเค เฮ้ยอย่ามาต่อยเลยดิ เอา บอกว่าอย่ามาต่อยเรานี่ไงตีธรรมดาก็ได้นะเอ็กเด็กอะบอกเลยว่าตีธรรมดาก็สวนเหมือนกัน เอาเฮ้ยสเน็กแมนมา อืมไม่โดนได้ไงวะ อะไรคิงคอปบ้าอะไรแล้วไม่โดนได้ไงวะ ตีหนึ่งสองก็ได้นะทุกคนหนึ่งสองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง หนึ่งสอง อ้าวอยู่ๆก็ตาย อาหารจะได้อยู่ตรงนู้นเพื่อนไหวไหม แทงแทงน่าจะไหวนะครับเฮ้ยเพลน่าเก่งเกิน เฮ้ย เอาดิเข้ามาดิ เฮ้ยกูโดนอะไรวะ อ่า เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่ง อุ้ยไม่ตายด้วยโอ้โหยืนทั้งเกมเลยเอ็กเด็ก โอ้โหสวยงามเฮ้ยผมผมชอบเพลน่าตัวนี้ว่ะยืนดีมาก skill เออใช้ skill ดีมากนะคือโดน negative ไม่โดนบ่อยมาก แต่ก็เล่นดีทั้งทีมนะผมยอมรับเลยว่าแชงก็ยืนให้เนาะไอ้ข้างล่างอ่ะ ผมว่าแต่ผมไม่เห็นหนวดดำว่ะแต่หนวดดำก็น่าจะเล่นดีเพราะเขาได้ เอ็ม วี พี นะ แต่ผมอยากไลค์ให้เพโลน่าเขายืนตรงกลางให้ตลอดเลยอ่ะ แต่มันเขาก็ไม่ค่อยไปช่วยเพื่อนนะแต่ก็ถือว่ายืนให้อ่ะยืนธงให้อ่ะ แต่ผมก็วิ่ง support เพื่อนนะวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่มั่วไปหมดเลย วิ่งมั่วอยู่คนเดียวอ่ะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ที่สองไปนะครับคือการที่จะได้เล่นเป็นเอ่อ เอ็ม วี พี เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะ สำหรับ rank SS เนี่ย ถ้าเกิดผมเล่นโบไฟยังไงก็ได้ เอ็ม วี พี ว่ะผมมั่นใจอย่างนั้นอ๋อคนนี้ไงที่เล่นโบไฟอ๋อนี่แหละเขาเล่นดีอยู่นะ อาร์ แซด เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันดีกว่า อุ้ยชนะแปดตาติดแต่แต้มพันหนึ่งแล้วแรงกันเอสเนี่ยคือผมมายอมรับเลยว่าผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้แล้วนะ นานๆทีจะเข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่า <laughs> อาจจะอืมเดี๋ยวก็บอกว่าผมไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าผมไม่มาเล่นแน่ๆเลย ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะ แต่ว่า ถ้าผมมีตัวหรือมีอะไรใหม่ๆเนี่ยผมก็จะอัดแน่นอนเนาะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ Skill ไดโนเสาร์ที่ไล่เหยียบเละเลยนะครับ ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยเล่นสนุกนะครับ แนะนำนะครับ การที่จะเล่นตัวเนี้ย ดูศัตรูก่อนว่าเขาใช้ skill dodge หรือ ใช้ skill ต่างๆที่มันขัดได้ไปหรือยังนะ ก็ ค่อยๆใช้เนาะ แล้วก็อย่างเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ตีปกติก็ได้นะ ปกติเนี่ยตีสองครั้งก็ได้นะครับ ผมว่ามันเป็นตัวที่ตีปกติเร็วเหมือนกันนะ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ เนี่ย แล้วก็ เอ่อที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ท่าปกติตีเนี่ย <laughs> เพราะว่าผมชอบ skill ไดโนเสาร์นะมันมันผมชอบผมผมคิดว่าไงผมชอบมากเลย skill ไดโนเสาร์ วิ่งชนวิ่งเหยียบนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองเล่น Snake Man ให้ดูแล้วกัน เพราะว่า Snake Man เนี่ยผมก็ยังไม่รีวิวในช่องเลยนะ แต่ก็เคยรีวิวไปแล้วแหละอย่างที่บอกคนยังดูน้อยแล้วตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวรอ Snake Man เป็นตัวต่อไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปละบ๊ายบายครับ
生きとし生ける全ての命は僕らに弱さを許さない。掴み損ねた理想の彼我が身を切り裂いても。